Namanya apa Pak ni?
Cireng.
Cireng. Tapi ini kayaknya karipap ya?
Bukan.
Bukan karipap, beda.
Bukan.
Oh, isinya apa ya?
Ayam.
Ayam.
Iya.
Oh, satunya
Seribuan.
seribu. Berarti ini langsung dari dari Thailand loh.
Pesen tehnya Thailand.
Oh, pesan tehnya Thailand.
Wah, kecil kecil pol aja. Kecil pol.
นี่ดูเขาก็มาซื้อกันนะ
Nah, itu ada.
Nggak ada uang lagi saya.
Ada ada.
ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดอินโดนีเซียนะครับ เดี๋ยววันเนี้ยผมมีงบอยู่ ห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมาดูว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยสามารถซื้ออะไรกินได้บ้างที่อินโดเนาะ อันนี้ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตลาดนัดนะครับผม เขาจะเปิดทุกวันนะที่นี่รู้สึกนะ พาไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้างนะ ผมก็ไม่เคยเดินเหมือนกัน ถ้าเป็นตลาดนัดจริงๆของเขานะ ผมไม่เคยเดินเหมือนกัน ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันเลย อ๋อ มีขายทุเรียนด้วยนะเพื่อน มีขายทุเรียน ขายเงาะ แต่ว่าคือสังเกตได้เลยว่าคนที่เนี่ยนะ วัยรุ่นเนี่ยเขาจะไม่อายทำกินนะเพื่อนๆ นี่ดูวัยรุ่นเขาก็มาขายนะ Es degan อันนี้ก็เป็นเหมือนกับน้ำมะพร้าว อันนี้ก็เป็นโรตีเผานะครับ อ่า อันนี้จะเป็นลูกชิ้นโบราณของที่นี่นะครับผม เห็นไหมลูกชิ้นโบราณของที่นี่ ที่นี่เขาจะเรียกว่าเป็นตอนเหรอ ใช่ นี่ลูกชิ้นปลานะครับ อร่อยนะ ผมเคยกินแล้ว แต่ว่าแบบย่างผมยังไม่เคยกินเลย น่ากินมากเลย ไปเดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นกินก่อนดีกว่า อันที่แบบกินได้เร็วอันนี้ นี่คืออะไรอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้จักไหมมันคืออะไร ขนมอะไรอ่ะ ปูกิสโปโลโบโล ขนมอะไรอ่ะ แล้วก็เขาจะขูดขูดออกมา แล้วก็มันจะเหมือนเป็นรังอะไรสักอย่างอ่ะ น่ากินนะ มัสยามายาซาตุมัส เดี๋ยวดูวิธีการทำของเขานะ เขาจะมีน้ำของเขาเป็นน้ำสีม่วงแล้วก็น้ำสีชมพู แล้วก็เขาจะเอาลงไปในแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็พอร้อยมันแห้งมันก็จะกลายเป็นแบบเป็นแบบนี้ เออดู อันนี้ที่บ้านเราผมยังไม่เคยเห็นนะ อันนี้ที่บ้านเราผมยังไม่เคยเห็นนะ เออ มันกินแทนเครปได้เนี่ยเนี่ย แล้วก็ใส่เม็ดช็อกโกแลตลงไปนะ อันนี้นะผมบอกเลยว่าถ้าใครอยากจะเอาไปทำขายที่บ้านนะก็สามารถทำได้นะ เป็นเมนูที่แบบไม่ได้ยากอะไรอ่ะ ก็แค่มีแม่พิมพ์แล้วก็เป็นน้ำของเขาแล้วก็ใส่ลงไปข้างใน มันจะคล้ายๆกับเครปเลยแต่ไม่ใช่เครปเนาะ Berapa Pak? Lima ribu. โอ้ทุกคนแค่สิบบาทเองโคตรถูกเลยอ่ะสิบบาทเองโอเค โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาของกินต่อไปนะ น่าจะเอาเป็นน้ำอ่ะเดี๋ยวดูว่าจะมีชาไทยหรือเปล่า เพราะว่าผมสังเกตแล้วว่าอินโดเนี่ยเขาชอบขายชาไทยมากเลย เดี๋ยวเราไปหาดูว่าจะมีไหม แล้วก็นี่เป็น nasi pelajar ก็คืออะไรอ่ะ ถ้าแปลเป็นเป็นภาษาไทยก็คือข้าวนักเรียน อันนี้จะเป็นข้าวที่แบบว่าจะให้เด็กนักเรียนกินนะก็คือราคาของเด็กนักเรียนนะครับผม ราคาก็จะอยู่ที่ สามพัน รูเปียเองเพื่อนๆ ประมาณ เจ็ด บาทไทย ใช่ราคาถูกดีนะ เดี๋ยวผมเอาสักห่อหนึ่งดีกว่าเอ้ยสองห่อแล้วกัน
Uang kecil, kecil pol aja. Kecil pol.
นี่ดูเขาก็มาซื้อกันนะ
Nah, itu ada. Hmm, nggak ada uang lagi saya. Ada, ada. Ini masih ada.
Nasi pelajar อ๋อ แต่ผมไม่รู้นะว่าข้างในมีอะไรบ้าง
Sama-sama.
อ๋อ นั่นคือข้างในบุ isinya apa เนี่ย
Ini ada spin, ada sambal goreng ati, suwir pedes sama
อ๋อ อันนี้มีไก่แล้วก็ มี
enggak pedes.
อ๋อ แล้วก็มีเต้าหู้ด้วยนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือเนื้อไก่ แล้วก็เขาใส่ไปนั้นเพื่อนๆ เห็นไหม
Ini yang pedes.
อันนี้ราคาเจ็ดบาทไทยนะ ถูกมากเลย
Iya.
มาดูอ่ะบุ
Oh, boleh.
อ่า เพื่อนๆดูราคาโคตรถูกเลย นี่เขาห่อแล้วนะ สองห่อก็ราคา หกพัน รูเปียประมาณสิบ ประมาณ สิบห้า บาทไทยครับ ผม
Ya, enam ribu. Terima kasih.
Nasi pelajar ya bu ya.
Iya, makasih.
<laughs> ข้าวราคานักเรียนเพื่อนๆข้าวราคานักเรียนนะสองห่อนี้ประมาณ สิบห้า บาทไทย โอเคเราเราได้มาสองอันแล้ว เดี๋ยวเราไปหาน้ำกันต่อ ยังไม่ได้กินน้ำเลย เดี๋ยวเราไปดูน้ำกัน ไป ผมอยากกินชาไทยมากเลย ที่ไหนจะมีบ้าง เราไปหากัน Nasi coklat Nasi coklat ผมก็ไม่เคยกินนะ Varian ayam rice อันนี้เดี๋ยวค่อยมาลองดู ผมไม่ไม่เคยกิน อ่า start from three thousand มีไทยทีไหม ร้านนี้ไม่มีชาไทยนะฮะ เดี๋ยวเราลองหาร้านอื่นกัน
Cireng, Mister.
จีเรงคืออะไรวะ จีเรงคืออะไรเหรอนี่ เหมือนกับกะหรี่ปั๊บเลยเปล่า
Seribuan.
Namanya apa ini?
Cireng.
Cireng. Tapi ini kayaknya curry puff ya?
Bukan.
Bukan curry puff, beda.
Bukan.
Oh, isinya apa ya?
Ayam.
Ayam.
Iya.
Oh, satunya
Seribuan.
seribu.
Murah meriah.
Oh.
Varian rasa bumbunya.
ด้านด้านในเนี่ยเขาจะใส่เป็นไส้ไก่
Ya.
อ๋อ เป็นไส้ไก่นะฮะ
Eh.
Maunya tiga ribu Pak.
Tiga ribu.
Nggih.
Berapa mbaknya?
Ya?
Thailand.
Yes, I'm from Thailand.
Oh, Thailand.
Yeah.
YouTuber.
Huh?
YouTuber.
Eh, no, no. Just beginner.
No, no, no. Oke.
Huh? Yeah. บุมบูคืออะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะ ใส่ไปก่อน โอเค เสร็จแล้ว
Ini Mister.
โอเค นี่ครับ สามพันเนาะ ประมาณ ประมาณ เจ็ด บาทไทยเพื่อนๆ เออ ได้กินของกินเล่นแล้ว ไป เดี๋ยวเราจ่ายตังค์กันเลย สาวอินโดที่นี่ก็จะใช้ได้นะฮะ นี่ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว Thai tea มี pure Thai tea ด้วย คืออะไรวะ Pure Thai tea ลองกินไหม เดี๋ยวเราผม เดี๋ยวผมลองสั่ง Thai tea ดีกว่า สวัสดีครับพี่ เอาชาไทยหนึ่งแก้วครับ อ่ะ Thai tea satu Thai tea ini langsung dari dari Thailand loh.
Pesen tehnya Thailand.
Oh, pesan tehnya Thailand. Pakai namanya apa ya, Pak? Teh tehnya.
Aduh, kurang paham tulisannya Thailand soalnya.
Oh.
Online, tulis aja Thai tea.
Thai, ah. Ada bekasnya enggak?
Nggak bawa.
Oh, enggak bawa. Oh.
Ada di belinya online Thai tea Thailand Ori gitu aja.
อ๋อครับก็คืออันนี้เขาบอกว่าเขาสั่งชาไทยเนี่ยมาจากในออนไลน์เนาะก็คือที่นี่มันไม่มีขายอยู่แล้วนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าชาของเขาเนี่ยจะเหมือนรสชาติที่ไทยจริงๆหรือเปล่าเนาะราคา ห้าพัน รูเปียประมาณ สิบสอง บาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนี่เขาก็จะใส่ครีมเทียมลงไปนะฮะแล้วก็น้ำตาลอุ้ยโอเคอ๋อแล้วก็กรองชาเพื่อนๆดูอันนี้คือผงชาไทยนะเห็นไหมแต่ว่ากลิ่นหอมนะเพื่อนๆ
Thai tea.
โอ้กลิ่นหอมกลิ่นหอม
Ini green tea.
อ๋อ green tea โอเคเอ่ออ๋อแต่ว่าเขาชักแค่ครั้งเดียวน้ำชามันอาจจะไม่เข้มข้นเท่าไหร่นะใช่ไหมสีอาจจะไม่เข้มข้นไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะรสชาติเป็นยังไงมันอยู่ที่รสชาติอะทอนมาหนึ่งพันรูเปียนะครับผมโอเคขอบคุณครับเอ้ยมาเดี๋ยวเรามาลองกินชาไทยที่อินโดนีเซียกันนะครับผมนี่คนไทยรีวิวรีวิวเองเลยนะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับอันนี้ก็งบที่ผมซื้อไปเนี่ยก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน รูเปียนะครับผมเหลืออีก หนึ่งพัน รูเปียยังไม่หมดเลยแต่ว่าได้ของมาเต็มมือเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปกันตรงนี้มีอะไรบ้างนะเพื่อนมีอะไรบ้างวะเนี่ยเออสวัสดีครับ
Iya, tetep
อ่า อ่า orang Thailand
Oh, Thailand.
orang Thailand ah beli apa ini?
Salome.
Salome. Oh,
Iya.
ah harganya berapa?
Eh, lima ribu. Lima ribu, lima ribu.
คนที่ไหนอ่ะทำไมผมรู้สึกแปลกๆจังเลย Lima ribu.
Iya, lima ribu.
Ah, udah di sini berapa hari?
Lima nai, lima nai.
Hah?
Lima nai.
Lima.
Lima nai itu lima hari. Lima nai itu lima hari.
Oh, ah, Mas Bima. อ๋อคนนี้มาจากอ่ามาจากเกาะเอ
Iya.
dari mana ya?
Bima N T B.
Bima N T B
Iya.
Nusa Tenggara Barat.
Iya.
โอ้มาไกลมากเลยเพื่อนๆแต่ว่าผมไกลกว่าเอ้ยไม่แน่ใจเขาอาจจะไกลกว่าก็ได้นะมีภาษาของเขาเอง Bisa biar ku bahasa Bima?
Ah, oke oke bisa.
Bisa ya?
Iya.
Oh.
Orang aha.
Orang aha?
Iya, udah makan belum?
Arti udah makan.
Iya.
Aku ganteng bilang.
Ah, baru ngomi ganteng.
Gomi ganteng. Bi
Iya, ngomi gagah.
Migaga. Bilang bilang bilang.
Iya, gagah. Iya, ganteng itu gagah.
Mak bilang aku ganteng.
Komi gant komi gagal.
Terima kasih ya
Iya.
เออเขาบอกว่าผมเขาบอกว่าผมหล่อมากเลย Terima kasih bahasa apa? Sama.
Lembo Ade.
Lembo Ade
Iya, Lembo Ade ya.
อ๋อภาษาคือต่างมากนะเพื่อนก็คือจะบอกว่าที่อินโดนะเขามีชาติพันธุ์ของเขาเนี่ยเยอะมากไม่ใช่แค่คนอินโดนีเซียเป็นคนมาลายูอย่างเดียวไม่ใช่ แต่ว่าคือเขามีชาติพันธุ์มีภาษาเป็นของตัวเองเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวผมจะมา
Tenau bahasa Mbojo.
อ่าอ๋อโอเคเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะ artinya apa
Uh, belajar pakai bahasa Bima.
โอเคเดี๋ยวเขาจะสอนผมพูดพูดภาษาบีมานะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะไปเรียนกันเลยภาษาบีมาเป็นยังไง ผมขอตัวกินก่อนแล้วกัน โอเคไป